Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ คลิปไวรัล ชัชชาติผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครป้ายแดง ขึ้นลงแท็กซี่ไม่ทราบเหตุ แซวแข็งแกร่งจนแท็กซี่ไม่รับ ลามจี้ขนส่งหาคำตอบ วันที่ 24 พฤษภาคม 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลเพียงชั่วข้ามคืน เมื่อมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอ ขณะที่นายชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนใหม่ ที่มาพร้อมกับฉายาแข็งแกร่งที่สุดในปฐพีกำลังขึ้นรถแท็กซี่ แต่เพียงไม่กี่วินาที นายชัชชาติก็กลับออกมา และแม้ในคลิปดังกล่าวจะมีเสียงของผู้ถ่ายคลิปที่พูดว่าเจอชัชชาติผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ส่วนผู้ว่ากรุงเทพมหานครเจอแท็กซี่กรุงเทพไม่รับ แข็งแกร่งแค่ไหนก็แพ้แท็กซี่ส่งรถครับ แต่ทั้งนี้ก็ยังไม่ทราบสาเหตุการออกมาจากรถแท็กซี่คันดังกล่าว ขณะที่ชาวเน็ตได้แห่เข้าไปคอมเมนต์จำนวนมาก โดยคอมเมนต์บางส่วนออกไปในทางแซวว่าไม่ใช่แท็กซี่ไม่รับนายชัชชาติ แต่แท็กซี่ไม่สามารถรองรับความแข็งแกร่งได้ บางคนมองว่ายังไม่เคยเห็นผู้นำคนไหนใช้รถสาธารณะเลย ซึ่งหากไม่ใช้ก็อาจจะไม่รู้ปัญหาที่แท้จริง บางคนที่เคยประสบปัญหาการถูกแท็กซี่ปฏิเสธ ได้คอมเมนต์ว่าอยากให้กรมการขนส่งทางบกตรวจสอบหาข้อเท็จจริงให้กับผู้ว่ากรุงเทพมหานครและประชาชนทั่วไปที่ใช้บริการแท็กซี่ถึงสาเหตุที่แท็กซี่ปฏิเสธรับผู้โดยสาร ซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องสำหรับนายชัชชาติผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหมายเลข 8 ได้รับชัยชนะการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครปี 2565 โดยชนะทุกเขตพื้นที่ในกรุงเทพมหานครทั้ง 50 เขต รวมกว่า 1,386,215 คะแนน จากจำนวนผู้ที่มาใช้สิทธิ์ที่มาแสดงตนขอรับบัตรเลือกตั้งจำนวน 2,673,696 คน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาชาติ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ